ในระยะเวลาที่กำลังเดินทางนะครับ มีบทกวีจากเขียวสัมพันธ์นะครับ
ก็
ครับ
ให้ยายไปถ่ายรูปด้วย
บทกวีกับเขียวอยู่บทกวีเขียวอยู่
บอกเป็นเรื่องอะไรเลย
เขียวจะมาถ่ายทอด วรรณกรรมออกจากก้นบึ้งหัวใจให้ทุกท่านได้รับฟัง ให้เพื่อนท่านจากสมาชิกทุกคนได้รับฟังณ โอกาสนี้ขอเชิญเพื่อนเขียวสัมพันธ์
อ่าเอาบทเลขนะครับซึ่ง แต่งได้สดสด แต่งได้สดสดเมื่อกี้นี่ อ่า มีสายลมบางเบามาเย้าหยอก มีสายหมอกมาแซมแต้มสีสัน ฟังสิฟัง เสียงน้ำเพ้อลำพัน ต้อนรับขวัญผู้กล้าสู่ป่าดง
ว่าบักคาเปียก
จบครับบทแรก
บทแรกค่อนข้างที่จะซาบซึ้งทีเดียวนะครับ กับ การผ่านโขดหินที่น้ำโขงซาบซึ้งหัวใจ
วิวัฒนาการมาไกลมาก จากโฮโมซาเปียนเป็นมนุษย์เต็มยศเลย
ซาบซึ้งหัวใจจากบทกวีเขียวสัมพันธ์ รอฟังอีกบทกวี
บท
ขอให้
บทที่แต่งเมื่อคืนแต่งเมื่อคืนแต่งเมื่อคืน
ขอให้เขียวสัมพันธ์ได้ พักผ่อนสักคราว